เป็นไงครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
เครื่องเงียบครับ
เยี่ยมไหม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วครับ เป็นไงบ้าง โอเคไหม
รถโอเคแต่คนไม่ค่อยโอเค
คนไม่ค่อยโอเคครับแห้ง ช่างแห้งรถพร้อมใช้ มือล้างมาแล้วมือล้างมาแล้ว มือล้างมาแล้วครับ คันนี้ NISSAN FRONTIER อยู่ข้างหลังผม เดี๋ยวผมจัดทำสปาให้อีกรอบหนึ่งคลิปนี้นะครับที่ผมทำไม่ใช่เป็นคอนเทนต์ไม่ใช่เป็นการตบตานะครับผมบริการลูกค้าจริงๆผมทำแบบนี้มานานแล้วนะครับก่อนที่จะทำ YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคราวนี้ผมก็ได้จัดทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทำสปาให้ใหม่ภายในก็ไม่ได้ทำถึงกับสปาแบบสะอาดเลยเพราะว่ารถคันนี้มันก็ไม่ได้สกปรกเลยนะครับคันนี้จบไปที่โคราชทำคลิปให้ดูเพราะว่าผมดูแลลูกค้ายังไงบางคันไม่ได้ทำคลิปบางคันก็ทำคลิปผมถ่ายไม่ทันบางทีผมอยู่ต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างไม่มีแอดมินผมไม่มีลูกน้องในการตัดต่อวิดีโอคันนี้ผมก็ได้ดูแลเรื่องนะครับน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ได้ดูแลลูกค้าแบบนี้ทุกเคสผมไม่ได้ทำแค่เคสนี้เคสเดียวแต่วันนี้ผมมาทำคลิปเป็นตัวอย่างว่าผมทำอะไรไปบ้างก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับคันนี้ผมดูแลลูกค้าแบบนี้มาตลอดทั้งเรื่องสปาภายในเรื่องเครื่องยนต์ออกไปจากมือผมเนี่ยมันต้องจบนะครับผมจะเป็นแบบนี้ตั้งนานละเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนรักรถจริงๆก่อนที่มาทำรถขายรถคันนี้บางนะครับ จบไปละสายไหมเลยคันนี้โทรมากันแบบไม่หยุดนะครับโทรมากันแบบสายไหมเลยแล้วก็มีทั้งแชททั้งไลน์ทักกันมาเยอะแยะมากมายนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ให้ความสนใจไว้วางใจคันนี้นะครับก็ทักเข้ามากันแบบสายไหมเลยยังไงผมนะครับโต้ง168ทางช่องผมต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความสนใจรถคันนี้หรือว่ารถทุกๆคันนะครับที่โทรเข้ามาแล้วก็จับต้องกันไม่ทันซื้อกันไม่ทันผมต้องขอบคุณลูกค้าด้วยที่ให้ความสนใจแต่วันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมมาทำคลิปให้ดูไม่ใช่เป็นแค่คอนเทนต์ไม่ใช่เป็นแค่การตบตาว่าผมดูแลแบบนี้จริงๆอ่ะผมดูแลแบบนี้ทุกคันแต่ถ้าเกิดว่าคันไหนที่ดูแลไม่ไหวผมก็จะแจ้งลูกค้าก่อนว่า คันนี้ผมได้ดูแลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปให้แล้วนะ เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ที่เราคุยกันและตกลงกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับรถเข้ามาเนี่ยผมดูแลและ service เท่าที่ผมจะทำได้ เพราะว่ารถแต่ละคันมาไม่เหมือนกัน ราคาไม่เหมือนกัน บางคันก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาละ บางคันก็ service จากลูกค้าเดิมมาบ้างแล้ว สามารถให้คำตอบลูกค้าใหม่ได้ด้วยนะครับว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้าง เพราะว่าผมซื้อต่อมือจากคนใช้ประมาณนี้นะครับ ไว้เป็นคอนเซปต์ให้ผมให้ทุกคนได้ดูดีกว่านะครับว่ารถคันนี้ผมดูแลยังไง แล้วรถทุกคันผมดูแลยังไง แล้วคันนี้นะครับ อย่างวีโก้คันนี้ผมก็มาจอดไว้ตรงนี้เมื่อคืน แล้วเดี๋ยวรอคิวเก็บสีเมื่อวานนี้ผมไปเช็คคลัตช์ให้ อันนี้พร้อมละ รอทำสปาภายใน อันนี้ถอดหมด ก็เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับเรื่อยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมนะครับคันนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนบูชประตูให้แล้วนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ จริงๆอ่ะมันเสียแค่ข้างเดียวคือด้านขวาด้านคนขับนะครับ ที่ผมแจ้งไปตอนรีวิว EP ที่ขายรถนะครับ แต่วันนี้ผมมารีวิว service ผมก็ได้เปลี่ยนทั้งสองข้างเลยคือบูชประตูทั้งสองข้าง เพราะว่าลูกค้าจะได้ต้องใช้ยาวๆ ตอนแรกลังเลอยู่คือมันไม่มีอาการเสียเลยนะข้างซ้าย มันจะมีช่องว่างนิดนึง ผมว่าในอนาคตต้องเสียแน่นอน ผมก็เลยเปลี่ยนให้ทั้งสองข้าง ลูกค้าก็ใช้ยาวๆกันไปเลยนะครับสำหรับ NISSAN FRONTIER คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาที่ชัยภูมิ ผมก็ขับแช่ยาวๆมา ขึ้นเขามา100กว่าโลละ เดี๋ยวผมให้ดูนะ แช่มาประมาณ100 120 100 110 120 ความร้อนก็ปกติ ช่วงล่างดีตอนนี้คือผมขับมือเดียวนะ มือเดียวประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างผ่านแล้วก็ความร้อนผ่านครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านลูกค้าครับ เจอกันครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้ว เพิ่งถึง
<laughs>
360 ประมาณนั้นครับ 360 โล
โอเคครับ
หลงทางด้วย
สวยครับสวย
สวยใช่ไหม ตรงปกไหมพี่
ถูก ตรงครับ แนะนำช่องพี่เลยครับ
<laughs> สตาร์ทง่ายนะนิสสันอ่ะ
ครับ
สตาร์ทแป๊บน้อยๆก็ติดละ
อืมครับ
นิสสันสตาร์ทง่ายครับ น่าใช้รถมันน่าใช้ มันจะมีมิตซูเข้ามาอีกคันหนึ่งรถไม้แสนเดียว
เมื่อวานผมเห็นพี่ลงอยู่คันหนึ่งใช่ไหมครับ
แจ๊ส
แจ๊สอ๋อ
สตาร์ทง่าย
มาสตาร์ทง่ายครับ
มันจะมีมิตซูสตาร์ด้าเข้ามา
ต้องเผาก่อนไหมพี่ไม่ต้องเผาใช่ไหม
ไม่พี่ สตาร์ทได้เลย เปิดแล้วเนาะ
โอเคเครื่องก็เอี่ยมเลยครับ
เยี่ยมไหมครับ
เอี่ยม
ล้างใหม่
อื
อันนี้ผมบอกตรงๆเลยล้างใหม่
ม
แล้วก็จริงๆมันสะอาดอยู่แล้ว แล้วผมมาล้างอีกทีนึง เพราะว่าน้ำมันพวกเนี้ยมันจะเป็นคราบเยิ้มลงไป แล้วเจ้าของเก่าเขาไม่กล้าล้าง
อ๋อ
ครับ แล้วก็ถ้าจริงๆอ่ะถ้าล้างแล้วผมขับมาขนาดเนี้ย ถ้ามันซึมมันเปียกละเปียกละ
ใช่ใช่ครับถ้าซึม300กว่าโลถ้าซึมซึมแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ แบตเตอรี่ดี แล้วผมเปลี่ยนวาล์วน้ำให้ใหม่ เปลี่ยนนี้ให้ใหม่สองข้าง นะครับแล้วก็เปลี่ยนบูชประตูให้ใหม่
อืม
ต่อภาษีให้ ครับ แล้วก็เช็คใหม่ละระบบไฟอะไรผมให้ช่างเช็คให้หมดละครับ
ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ตรงปกครับ
ตรงปกเนาะ
<laughs> ตรงพี่
ครับ
ก็ราคาแสนกลางๆพอใช้ครับ
ครับมีตำหนิที่ผมรายงานก่อนก็จะมีตรงนี้
ใช่ครับมีตำหนิธรรมดาของรถมือสองใช่ไหมครับแบบที่รายงานมา
ครับ ครับแล้วก็ข้างหลังนิดเดียว ผมจะรายงานก่อนเพราะว่าบางทีผมมาส่งไกลแบบนี้
อ๋อใช่ครับมันเสียเวลาใช่ไหมใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวลูกค้าใช่เดี๋ยวลูกค้าไม่โอเคเวลาเราไม่บอกอะไรเงี้ยครับ
ใช่อยู่เพชรบูรณ์ครับ
อยู่เพชรบูรณ์ครับ
รถเพชรบูรณ์เวลาผมโอนนี่คือผมก็เป็นโอนเป็น
เอกสารผมเตรียมมาให้2ชุดก็คือใช้แจ้งย้าย1แล้วก็โอน1ครับโอนกรรมสิทธิ์
อ๋อคือพี่เซ็นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้รบกวนลูกค้าโอนเองเนาะ
ครับผมไม่เป็นไรถ้าโอนก็ไม่กี่พันมั้งครับ
ครับ โอ้พันกว่าบาท
อืม
ประมาณพันกว่าบาท
ใช่ครับ
ครับ ตรงปก
โอเคพี่
ระบบไฟระบบปัดน้ำฝนใช้ได้ครบหมด ไฟหน้าไฟท้ายครบหมดไฟเบรกครบหมดไฟเลี้ยว 100%
100%
กระจกปรับข้างใช้ได้หมดครับ
โอเคเอกสารพี่ดูเอกสารจะได้
เดี๋ยวดูเอกสารก่อน
เช็ดตังค์เดี๋ยวเย็นพี่
<laughs>
<laughs> จริงใจดีอย่างนี้ครับบอกแบบตรงจริงใจดีครับ
ครับ เมื่อก่อนผมทำใน Market ผมไม่ได้ขายใน YouTube
อ๋อ
ครับผมก็รายงานรถแบบนี้แหละครับ เดือนหนึ่งผมได้อยู่เมื่อก่อนนะที่เศรษฐกิจดีๆเลย เดือนหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ครับเมื่อก่อนผมเป็นเต็นท์มีหน้าเต็นท์
อ๋อ
แต่หลังจากที่ผมทำ YouTube แล้วก็ขายในออนไลน์ผมหารถไม่ทัน
อ๋อใช่ใช่ครับ
เมื่อก่อนผมเอามาหามาอัดเข้ามาอัดเข้ามาแบบเต็มหน้าเต็นท์เลย
เพราะว่าช่องพี่ก็โอเคอะครับรถมีแต่ก็
ครับ ครับ
ดีครับ
ครับขอบคุณครับ พี่เพิ่งตามเนาะ
ใช่ผมเพิ่งเปิดดูวันแรกเลยผมเห็น
ครับ
ใช่ครับผมก็รู้ว่ายังไงถ้าช้าถ้าไม่จองมีคน เอาแน่
ถ้าพี่ไม่โอนจองมานั้นหมดสิทธิ์
ใช่ครับเพราะว่าผมดูแล้ว
จริงครับ ไลน์ผม add เข้ามา100 กว่าไลน์
อื
คันเนี้ย
ม ใช่
ครับแสดงว่าลูกค้า
เพราะว่า
mem เบอร์ผมมันเด้งขึ้น
คนอยากใช่คนเพราะว่ามีแต่คนอยากได้ผมก็เลยโทรถามพี่เลยไง
ครับ <laughs> พี่ชื่ออะไรนะพี่โต้งใช่ไหม
พี่ก็เลย ใช่ครับ
ชื่อเดียวกัน
ใช่ <laughs> ผมชื่อโต้ง
<laughs> ครับ
ไม่ไร
รอหลุดจอง มาเรื่อยครับมาเรื่อยครับ
อ๋อใช่ครับ
มาเรื่อยครับ
นับตังค์เลยไหม
อ่ะโอเค
ตรงไหน ไปนับตรงนี้ก็หลังตรงหน้ารถนี่ก็ได้เอาฝากระโปรงลงเดี๋ยวผมมาตังค์มาเนี่ย
หน้ารถก็ได้ โอเคครับเดี๋ยว ให้ลูกค้าดูรถแล้วแล้วก็เดี๋ยว เคลียร์เรื่องเอกสารก่อนนะครับ ลูกค้าตรวจสอบรถแล้วเนาะเอง
เรียบร้อยครับก็ตรงปกครับแนะนำช่องพี่ด้วยครับ
ตรงปกไหม <laughs> ผมก็รายงานก่อนจะส่งลูกค้านะครับแล้วก็ดูแล
ใช่
service หลายอย่างอยู่นะเปลี่ยนปั๊มน้ำให้ใหม่แล้วก็ท่อน้ำประตูสองข้างจริงๆไม่เสียหรอกผมเปลี่ยนให้
ครับ
เสียข้างเดียวแต่ข้างนี้ก็เปลี่ยนให้
ครับขอบคุณครับดูแลลูกค้า
ครับ <laughs> น้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วพี่ไม่ต้องเปลี่ยนอีกนะครับ
ครับ
ภาษีต่อแล้วพรบต่อแล้วทำความสะอาดให้ละเรียบร้อยอุปกรณ์ครบเช็คระบบไฟครบหมดทุกอย่างตรงปก
ครับ
ลูกค้าได้รถสวยนะครับผมก็ดีใจ
ครับสวยครับ
ครับ พ่อค้าคนขายก็สบายใจ
ใช
นะครับ
่
ลูกค้าก็ตรวจสอบรถเรียบร้อยละพอใจแล้วเต็นท์ตั้งหลายเต็นท์
<laughs> ใช่
ตั้งใจมาอุดหนุนผม
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากด้วยแล้วก็เสื้อเดี๋ยวผมตามมาทีหลัง
ครับผม
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับดีใจนะครับที่ลูกค้าตั้งใจมาอุดหนุนที่ช่องเรานะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
EP หน้าแล้วกันคลิปนี้ไว้เป็นการบริการด้วยใจมากกว่านะครับ
ใช่ครับ
ที่ทำขึ้นมาคลิปนี้นะครับที่ถ่ายให้ดูนะครับ
จริงใจดีครับช่องพี่
<laughs> ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ